นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปมาเทนะสัมปาเทธาติธัมโมสักกจังโสตโพ ติณบัดนี้ จะได้วิสัชนาพระธรรมเทศนา ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ และวิริยะความภาคเพียร ของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท ให้เจริญงอกงามก้าวหน้าในทางแห่งพระศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดา อันเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายกว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนาในวันนี้เป็นธรรมเทศนาพิเศษ ปรารภเหตุเป็นวัน เข้าพรรษา ดังนั้น จะได้กล่าวถึง สิ่งที่พุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกระทำในใจ เนื่องในวันเช่นวันนี้ เพื่อสำเร็จประโยชน์แห่งตนแห่งตน ตามสมควรแก่ สติกำลัง วันเข้าพรรษาเช่นวันนี้มีขนบธรรมเนียมประเพณี สำหรับที่จะบำเพ็ญกุศล และกระทำ สิ่งซึ่ง จะต้องกระทำให้ดีเป็นพิเศษสำหรับแต่ละบุคคล จนกว่าจะตลอดพรรษา ถึงแม้บรรพชิต ในวัดวาอาราม ก็ได้กระทำ วัดปฏิบัติ นั้นๆให้ดีเป็นพิเศษ ตลอดกาลพรรษาเช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี ที่มีมา แต่โบราณกาล ทั้งนี้เพราะเหตุว่า ในวันที่เป็น วันเข้าพรรษาเช่นนี้นั้น เป็นโอกาส ที่สะดวก ที่แต่ละคนจะประพฤติปฏิบัติอะไรให้ติดต่อกันไป อย่างสม่ำเสมอ ถ้าเป็นเวลานอกพรรษา ภิกษุย่อมจาริกไป ในที่นั้นๆย่อมมี กิจการเกิดขึ้น ผิดแปลกแตกต่างกันไปจึงเป็นการยาก ที่จะทำสิ่งใดให้สม่ำเสมอ ตลอดเวลาระยะยาว ครั้นถึงวันจำพรรษามีวินัย บัญญัติไว้ไม่ให้จาริกไปในที่ใด ตลอดสามเดือน คือเก้าสิบวัน จึงมีระยะยาว พอที่จะประพฤติปฏิบัติสิ่งใด ให้สม่ำเสมอติดต่อกันไป และมีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป จนได้รับประโยชน์เต็มตามความมุ่งหมายนั้นๆเพราะฉะนั้นจึงมีการ ตั้งจิตอธิษฐาน ว่าเราจะกระทำวัดปฏิบัติ อย่างใดอย่างหนึ่งให้ดีที่สุด จนตลอด เวลาในพรรษานี้ พวกที่เป็นฆราวาสก็ประพฤติพรหมจรรย์อย่างฆราวาส ที่เป็นบรรพชิตก็ประพฤติพรหมจรรย์อย่างบรรพชิต ให้สุดความสามารถแห่งตนแห่งตน คำว่าพรหมจรรย์ในที่นี้ หมายถึงวัดปฏิบัติที่จะทำให้ดีเป็นพิเศษยิ่งกว่าธรรมดา แล้วยังจะกระทำให้สม่ำเสมอ ไม่ ลุ่มลุ่มดอนดอน เรียกว่ากระทำจนสุดกำลังของสติปัญญาความสามารถ จึงได้เรียกว่าพรหมจรรย์ แม้ที่สุดแต่ว่าเด็กๆเล็กๆจะสมาทานอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งจะปฏิบัติให้ได้ตลอดพรรษา อย่างนี้ก็ยังเรียกว่าเป็นพรหมจรรย์ของเด็กตัวเล็กๆนั้น แม้ที่สุดแต่ว่าจะอธิษฐานว่าจะใส่บาตร ให้ตลอดพรรษา เมื่อตั้งใจกระทำให้สุดความสามารถของตนก็ยังจะเป็นพรหมจรรย์สำหรับเด็กเล็กๆคนนั้น ที่ผู้ใหญ่ที่โตแล้วก็เลือกวัดปฏิบัติอย่างใดที่มันเหมาะสม ที่ควรกระทำอย่างยิ่งสำหรับ ถือไว้ประพฤติปฏิบัติ ให้เต็มความสามารถตลอดพรรษาก็จะเป็นพรหมจรรย์ ของบุคคลนั้นๆไปตามประสาฆราวาส และบางอย่างก็ตรงกันกับของบรรพชิตดังนี้ก็มี สำหรับบรรพชิตนั้นก็จะอธิษฐาน ในสิ่งที่เป็นวัตรปฏิบัตินับตั้งแต่ว่าจะไปบิณฑบาต ไม่ให้ขาด หรือว่าจะทำวัดเช้าทำวัดเย็น ไม่ให้ขาด หรือว่าจะ ทำกรรมฐานภาวนา เป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้ ตลอด พรรษาไม่ให้ขาด อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นพรหมจรรย์ สำหรับภิกษุนั้น ในส่วนการกระทำให้มีขึ้น แม้ในส่วนการละก็ยังมี วัดปฏิบัติที่จะต้องละ อย่างฆราวาสว่าตั้งใจจะละอะไรในพรรษานี้ก็ละให้จริงๆแม้ที่สุดแต่ว่าจะไม่สูบบุหรี่ตลอดพรรษานี้ก็จะไม่สูบจริงๆเมื่อบรรพชิต จะละสิ่งเดียวกันอย่างนั้นมันก็ยังเป็นการดี แต่ยังมีอะไรมากไปกว่านั้นที่จะละได้มากไปกว่านั้น ก็เลือกเอาเองตามความพอใจ รวมความแล้วก็ให้เป็นว่ามีการประพฤติพรหมจรรย์ อย่างหนึ่งอย่างใดจนสุดความสามารถของตนของตน สำหรับสิ่งที่เรียกว่าพรหมจรรย์นั้น ถ้าจะกล่าวในขั้นทั่วไปและกว้างขวางและสูงสุดแล้ว มีพระพุทธภาษิตตรัสไว้ว่า สัตตะ ฐานะกุสโล และติวิทูปปริคนัง มี ใจความว่า ภิกษุ พิจารณาซึ่งขันธ์ห้า ว่าขันธ์ห้านี้เป็นอย่างไร พิจารณาว่าอะไรเป็นที่เกิดขึ้นแห่งขันธ์ห้า และพิจารณาว่าอะไรเป็นที่ดับไปแห่งขันธ์ห้า และว่าอะไรเป็นหนทางให้ถึงความดับไปแห่งขันธ์ทั้งห้า นี่ก็นับได้เป็นสี่อย่างแล้ว คือพิจารณาว่าขันธ์ห้า คืออะไรหรือเป็นอย่างไร นี่นับเป็นอย่างหนึ่ง แล้วว่าอะไรเป็นเหตุเป็นแดนเกิดแห่งขันธ์ห้านี่ก็เป็นอย่างหนึ่ง ความดับแห่งขันธ์ห้าเป็นอย่างไรนี่ก็อย่างหนึ่ง ทางให้ถึงความดับแห่งขันธ์ห้าเป็นอย่างไรนี่ก็อย่างหนึ่งเป็นสี่อย่าง ทีนี้ยังพิจารณาถึงลักษณะสามอย่างของขันธ์ทั้งห้านั้น อย่างแรกคือพิจารณาอัสสาทะ สิ่ง อัสสาทะคือความรู้สึก ยินดีในความยั่วยวน หรือรสอร่อยอันจะพึงได้จากขันธ์ห้านั้น นี่อย่างหนึ่ง ถ้าพิจารณาถึงโทษ อันจะเกิด จากขันธ์ห้านั้นอย่างหนึ่ง ถ้าพิจารณาถึงหนทางที่จะดับ หรือออกไปเสียได้จากโทษนั้นๆหนึ่ง รวมเป็นสามอย่าง บวกเข้ากับสี่อย่างทีแรกก็เป็นเจ็ดอย่างในเจ็ดอย่างนี้เรียกว่าสัตตฐานะกุสโล เป็นผู้ฉลาดในฐานะเจ็ดประการ นี่หมวดหนึ่ง หมวดที่สองเรียกว่า ติวิทะ อุปริคนัง พิจารณา ธาตุ ทั้งปวง พิจารณาอายตนะทั้งปวง และพิจารณาปฏิจจสมุปบาท รวมกันเป็นสามอย่าง นี้อีกหมวดหนึ่งหมวดแรกมีเจ็ดอย่างหมวดหลังมีสามอย่าง ก็รวมกันเป็นสิบอย่าง ทั้งสิบอย่างนี้เรียกว่าเป็นพรหมจริยวาท คือการอยู่ด้วยการประพฤติพรหมจรรย์ หมายถึงพรหมจรรย์ในระดับ สูง พิจารณาขันธ์ห้าอยู่อย่างนี้ พิจารณาธาตุอายตนะปฏิจจสมุปบาทอยู่อย่างนี้เป็นประจำ สำหรับ บุคคลผู้ยัง ไม่เป็นอเสขะคือยังจะต้องปฏิบัติอยู่ ธรรมะทั้งสิบนี้เรียกว่าอาคมนียปฏิปทา คือ ธรรมที่จะต้องประพฤติปฏิบัติให้ลุให้ถึง แต่ถ้าเป็นบุคคลผู้เป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังปฏิบัติอย่างนี้อยู่นี่เรียกว่าสัสตตวิหารคือทำเป็นที่อยู่สบายอย่างติดต่อกัน ของพระอรหันต์นั้นๆนี้ก็เป็นการแปลกอยู่ที่ว่า ข้อปฏิบัติอย่างเดียวกันนี้ ยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ปฏิบัติ ในฐานะเป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัติให้ได้ เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังปฏิบัติ เพื่อความอยู่เป็นผาสุก สนุกสนานในการพิจารณาอย่างติดต่อกัน ดังนั้นผู้สำหรับผู้ที่ยังต้องปฏิบัตินั้นจึงเรียกว่าอาคมนียปฏิปทาคือเรียกว่าปฏิปทาหรือข้อปฏิบัติ แต่สำหรับพระอรหันต์นั้นเรียกไปเสียว่าสัสตวิหาร แปลว่าธรรมะเป็นเครื่องอยู่ เพราะว่าพระอรหันต์ไม่ต้องปฏิบัติอะไรอีกต่อไปแล้ว ถ้าไปปฏิบัติอะไรเข้ามันก็กลายเป็นวิหารธรรมคือธรรมเป็นเครื่องอยู่ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติเหมือนกันทั้งสิบอย่างนี้ ผู้ใดมีความปรารถนาจะประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นตัวแท้เป็นหัวใจของพุทธศาสนา ก็จงปฏิบัติในธรรมสิบประการนี้เถิด ก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติจริง ถูกตรงตามหัวใจของพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนา เหมาะสมแก่กาลเวลาที่จะปฏิบัติในพรรษา นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าวันเช่นวันนี้ ตลอดพรรษาอย่างนี้เราจะต้องประพฤติกระทำอย่างไร จึงจะมีพรหมจรรย์อย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นแล้วเป็นไปด้วยดีจนตลอดพรรษา นั่นแหละจะได้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าพรรษามีพรรษา ประพฤติธรรมอย่างที่เรียกว่าจำพรรษาได้โดยแท้จริง ขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนจงถือเอาประโยชน์อันนี้ให้ได้ตามสมควรแก่สติกำลังของตนจงทุกๆคนเถิด ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีโดยประการฉนี้